หญิงเปิดใจแผนชีวิตหลังหมั้น เผยหมอดูทักยิ่งจดทะเบียนดวงยิ่งปัง ลั่นเปิดอู่ หลังจากที่นักแสดงสาวอย่างหญิงรฐาโพงามนะครับถูกแฟนหนุ่มนักธุรกิจอย่างหนุ่มตุลย์ ตุลยเทพ เอื้อวิทยาทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา และเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานั้นครับใน ไอ จี Story ของหญิงรฐา มีเพื่อนๆแท็กรูปพิธีหมั้นของหญิงรฐากับตุลย์ ตุลยเทพ พร้อมคุณแม่ทั้งสองฝ่ายล่าสุดนักแสดงสาวอย่างหญิงรฐาโพงามนะครับเปิดใจว่าบรรยากาศพิธีหมั้นอบอุ่นดีโดยมีครอบครัวสองครอบครัวจัดพิธีกันง่ายๆซึ่งช่วงเช้านั้นก็เป็นฤกษ์สวมแหวนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที จากนั้นช่วงเที่ยงซึ่งวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมก็ตรงกับวันเกิดของคุณแม่ตุลพอดี จึงสั่งอาหารมาทานกันภายในห้องของโรงแรมโดยไม่ได้ออกไปไหนรวมถึงมีเค้กมา happy birthday คุณแม่ของพี่ตุลด้วย และช่วงเวลา สิบห้านาฬิกานั้นทั้งสองครอบครัวก็ลงมาเป็นสักขีพยานในการจดทะเบียนสมรสและแยกย้ายกันกลับบ้านสำหรับแผนพิธีหมั้นในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม หกสี่ ที่ผ่านมานั้น ก็เป็นแผนที่วางไว้แล้วซึ่งเป็นฤกษ์ที่ดีของวันเกิดของตนเองและพี่ตุล โดยตอนแรกแผนไว้จะทำพิธีสงฆ์เข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราช พอช่วงปลายมีนาคม หกสี่ ก็เกิดโควิดระลอกที่สามแต่ก็ยัง standby คิวไว้กันอยู่ จนกระทั่งปลายเมษายน หกสี่ ทางวัดก็ได้แจ้งว่าต้องปิดวัดและยุติกิจของสงฆ์ทุกอย่างจึงกลับมาคิดว่าวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม หกสี่ ซึ่งเป็นวันดีของทั้งคู่ และไม่อยากจะเสียฤกษ์นี้ไป จึงไปคุยกับทางโรงแรมขอเปลี่ยนแผนในช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาจากการจัดงานพิธีสงฆ์ ก็มาเป็นพิธีหมั้นตอนเช้าและจดทะเบียนสมรสในตอนกลางวันพร้อมกันนี้เจ้าตัวก็ยังได้เผยต่อว่าก็เหมือนตามที่หมอดูบอกเลยอยากให้เปลี่ยนแผนและไม่อยากให้ทิ้งฤกษ์นี้ไป ให้จดทะเบียนสมรสแล้วดวงจะดีขึ้น ส่งผลให้การงานดีขึ้นและอยู่ด้วยกันก็จะเจริญมากยิ่งขึ้นอีกทั้งครอบครัวทั้งสองฝ่ายนั้นก็ดูแลตนเป็นอย่างดีและไม่ได้ออกไปไหนจึงจัดงานแบบเล็กๆภายในครอบครัวเท่านั้นด้านแผนฉลองมงคลสมรสนั้นอยากมีงานรดน้ำสังให้กับผู้ใหญ่ที่ทั้งสองคนเคารพ ทั้งที่เคยทำงานด้วยและเคยให้งานเราทั้งคู่มาร่วมให้พร ซึ่งส่วนตัวคิดว่าอีกหกเดือนสิบเดือนการฉีดวัคซีนก็น่าจะกว้างขึ้นก็คาดว่าปีหน้าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีกลับมาจัดงานได้อีกครั้งส่วนเรื่องการจดทะเบียนสมรสนั้นก็ได้เปลี่ยนคำนำหน้าจากนางสาวเป็นนางแต่ไม่ได้เปลี่ยนนามสกุล ด้านพี่ตุลก็โอเคไม่ได้ติดใจอะไร แต่อาจจะมีถามบ้าง โดยตอนนี้ยังไม่ได้ย้ายไปอยู่ที่บ้านของพี่ตุล เนื่องจากยังเป็นช่วงเวลาที่ฉุกละหุกอยู่ จึงพยายามอยู่ทั้งสองบ้าน ประกอบกับยังเป็นห่วงคุณแม่ด้วย ด้านเรื่องของทายาทนั้นไม่ได้อยู่ในแพลนเนื่องจากส่วนตัวคิดว่าจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ จึงไม่ได้โฟกัสว่าจะมีทายาทภายในปีนี้หรือปีไหน ซึ่งขอปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติ ถ้าภายในสองปีสี่ปีไม่มีทายาท ก็คงไม่มีแผนแล้ว หญิงรฐาโพงามกล่าวเปิดใจและทิ้งท้ายครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ